สวัสดีครับ ในคลิปที่แล้วเราได้ทำการติดตั้งในส่วนของ All Star Node และทำการ Setup Node ของเราเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปครับ ก็จะเป็นการติดตั้งในส่วนของ Allmon ครับ เพื่อไว้จัดการดูสถานะและจัดการ node ของเราผ่านหน้าเว็บครับ ขั้นแรกครับให้เราเข้าไปที่ PuTTY ครับ หากท่านอยู่ที่ PuTTY อยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ หากท่านท่านใดยังไม่ได้เข้าครับ ก็ให้เข้าไปที่ PuTTY ครับ หลังจากนั้นครับให้ Copy คำสั่งทั้งหมดครับใส่ Notepad ครับ ซึ่งคำสั่งตรงนี้ครับ ผมจะแนบไว้ใน Description ใต้คลิปครับ ท่านสามารถ Copy และใส่ Notepad ได้เลยครับ โดยขั้นตอนนี้ครับให้ท่าน Copy ทีละคำสั่งครับ และวางเข้าไปใน Notepad ครับ ในขั้นตอนนี้ครับให้ท่าน Copy ชุดคำสั่งตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็วางไว้ใน Notepad ครับ และกด Ctrl O ครับ กด Enter ครับ จากนั้นกด Ctrl X ครับ เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นให้ท่านลองทดสอบเข้าหน้าเว็บครับ ซึ่งสามารถเข้าได้ที่ตัว ไอ พี นะครับ ก็ลองใช้วิธีการเข้าเว็บได้เลยครับ ครับท่านก็จะเห็นว่าหน้าเว็บของ Allmon นะครับ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้ท่านทำตามหน้าเว็บของท่าน เอช ทู บี เอ็ม ไอ ต่อนะครับ ในการตั้งค่าในส่วนของหน้าเว็บ ซึ่งท่านสามารถเข้าไปดูได้ทางหน้าเว็บของท่าน เอช ทู บี เอ็ม ไอ นะครับ ในการติดตั้ง Allmon นะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนตามนี้เลยนะครับ ท่านสามารถ Copy และวางเข้าไปในตัว PuTTY ได้เลยครับสำหรับขั้นตอนการติดตั้ง Allmon ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ต่อไปเป็นการติดตั้ง Supermon ครับ ในคลิปถัดไปขอบคุณครับ